สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาติดตั้งกุญแจรีโมทกันขโมยนะครับ D-Max ปีล่าสุดนะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ รุ่นใหม่นะครับ ลูกค้าเพิ่งออกรถมานะครับ เป็นรุ่นธรรมดาไม่มีกุญแจรีโมทนะครับ ทางร้านกุญแจไทยนะครับ ได้เดินระบบติดตั้งกล่องรับสัญญาณให้ใหม่นะครับ กุญแจรีโมทก็มีก้านกุญแจอยู่ด้านข้างนะครับ กัดเขี้ยวกุญแจเดินระบบสายไฟให้ครบทุกอย่างนะครับ มีรับประกันให้นะครับ จะทดสอบระบบให้ลูกค้าดูนะครับ ปลดล็อกนะครับ ล็อกนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ทดสอบระบบกันขโมยนะครับ กรณีเราล็อกรถไว้นะครับ ประมาณ ห้า วินาทีนะครับ สังเกตไฟ แอล อี ดี สีฟ้านะครับ จะกระพริบเตือนระบบกันขโมยว่าทำงานแล้วนะครับ ถ้ามีใครมาเข้ารถ เราโดยที่ไม่ใช้กุญแจรีโมทนะครับ มางัดรถนะครับ รถจะร้องเตือนนะครับ หลังจากร้องเตือนเสร็จจะมีระบบตัดสตาร์ทให้นะครับ เดี๋ยวผมทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับ มีคนเข้ารถโดยที่ไม่ใช้กุญแจรีโมทนะครับ รถจะร้องนะครับ หลังจากร้องเตือนนะครับ จะสตาร์ทรถไม่ได้นะครับ เมื่อเราบิดสตาร์ทนะครับ จะเงียบนะครับ ต้องปลดล็อกด้วยรีโมทก่อนนะครับ หลังจากปลดล็อกด้วยรีโมทแล้วก็สตาร์ทรถใช้งานได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ All New Isuzu D-Max นะครับ เพิ่งออกรถมานะครับ ต้องการติดตั้งกุญแจรีโมทนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า บริการติดตั้งถึงที่ถึงบ้านนะครับ ฟรีค่าเดินทางนะครับ